หวานจ้า อร่อยใช่ไหม โอ้โห ขายของเป็นนี่หลานสาวฉัน อร่อย แกงเขียวหวานไก่จ้า
เนี่ยพี่ใส่ไม่มา
โอ้ยโทรผ้า โอ้ลืม เดี๋ยวค่อยไปคุยเอาใหม่ อร่อย อร่อยจ้า แกงเขียวหวานฮ้อนฮ้อนอายห่วยห่วยเลย
บอกแล้วอยากผมอ่ะแต่จะซื้อเสีย
อร่อย อร่อยจ้า อร่อย อร่อย แช้บแช้บแช้บแกงเขียวหวานอร่อยมากค่ะ อยากกินไหมคะ เสียงแหบเสียงแห้งหมดแล้วเนี่ย แกงเขียวหวานแช้บๆ
เมื่อกี้หนูไปตลาดหนูไปซื้อถุงดูสิ
เออ
หกก็มอ
ต้อง